nutpintochannel สวัสดีครับ พบกับผมนัทปิ่นโตในเกม Sophie's Curse นะครับ Sophie ชื่อเธอก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเธอนั้นเบาสบาย เดี๋ยวนี้มีสูตรเย็นด้วยนะครับ ไม่ใช่นั่นพลาดทำไมนะเอ่อ Sophie Curse นะครับ เป็นเกมที่น้องๆหลายคนแนะนำเข้ามาบอกว่า พี่นัทลองเกมนี้ดูเกมอะไร Sophie Curse ไม่เข้าใจไม่รู้จัก แต่พอไปกดดูแล้วนะครับ ก็พอจะเห็นภาพครับว่ามันเป็นแนวนี้นี่เองนะ แนวเอาเมาส์คลิก แล้วก็ใช้ความโรคใช้ความหวาดกลัวในการเล่นนะครับ เขาบอกก็เลยว่า warning นะครับคำเตือน loud noise and jump scare เสียงดัง แล้วก็เป็นเกมเขาเรียกผีโป้งชึ่งนะครับ คือผีที่จะมาทำให้คุณตกใจตรงหน้าจอ ก็เป็นครั้งแรกที่เพิ่งได้เล่นนะครับ ยังไม่รู้ว่าเล่นยังไง เดี๋ยวเขาบอกว่าให้กดที่ Quick Guide ก่อน กติกาของเกมนี้นั้นง่ายมาก อย่าให้แสงไฟดับหมดแค่นั้นเองฮะ อย่าให้ไฟดับก็ไม่เชิงหรอกนะ โซฟีเนี่ยจะกลายเป็นผู้หญิงที่ร้ายกาจก็ได้ ก่อนอื่นเลยนะ ให้ใช้ save point ก็คือจุด save นะครับ มันจะมีจุดที่น่าจะเป็นเหมือนจุดที่ปลอดภัยนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่นายอยู่ตรง save point น่ะ จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณได้นะครับ ยกเว้นแต่ว่าอุปกรณ์น่ะพลังงานหมดลง แล้วนายไม่ยอมซ่อมนะ ถ้ามันขึ้นว่า error เนี่ยต้องซ่อมนะครับ เพราะฉะนั้นเชนไอ save point เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วย เราต้องคอยดูตรงคอมพิวเตอร์นะครับว่า save point มันย้ายไปอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วก็ระหว่างที่เรากำลังชาร์จไฟ แล้วโซฟีเกิดทำเสียงประหลาดขึ้นมาแล้วก็นั่นหมายความว่าเธออยู่ข้างหลังนายให้หยุดชาร์จไฟแล้ววิ่ง หนีทันทีนะ บางครั้งโซฟีเนี่ยก็ชอบมาโผล่ในจุดแปลกๆ พยายามศึกษาจุดที่เธอมาโผล่ด้วยนะ แล้วก็พยายามอย่า อย่ามองนานเกินไป เพราะว่าถ้าเธอโผล่มาให้วิ่งไปทางตรงข้ามทันที ไหนมึงบอกว่าง่ายไงกติกามันยาวชิบหายเลย แล้วก็ระวังด้วยนะ ขณะที่นายวิ่งผ่านจุดต่างๆเหล่านี้ ถ้าหากว่านายไปคลิกโดนจุดที่เธอยืนอยู่แล้วก็รับรองว่าพังชิบหายกันหมดแน่นอน แล้วก็จะมีช่วงเวลาที่โซฟีเนี่ยวิ่งออกมาทำลายข้าวของด้วย ทำให้ระบบทั้งหมดล้มเหลว ไม่ต้องห่วงนะ มันจะ reboot เครื่องตัวเองได้นะครับ ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพยายามไปอยู่ที่ save point ไว้ให้เร็วที่สุด เออกติกาง่ายจริงๆนะครับ หลังจากที่อ่านไปใช้เวลาไปเกือบ ยี่สิบ นาที ไม่ใช่นะ อ่ะ เรามาลองเล่นกันเลยดีกว่าครับ จะได้รู้ว่าเล่นยังไง เสียเวลาอ่านไปก็เท่านั้นฮะ ใช้ประสบการณ์จริงดีกว่านะครับ เขาบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ต้องลองดูสำคัญกว่าการนั่งอ่านเฉยๆ เอาละครับ สวัสดี ได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วยนะ พอดีฉันรีบมากนะฉันก็เลยไม่สามารถจะรอให้นายมาถึงได้ แต่ขอบคุณมากเลยนะที่รับงานนี้ มีผู้คนมากมายเนี่ย ปฏิเสธงานนี้ไปเพราะว่าเชื่อว่าบ้านหลังนี้มีผีสิง ฮ่าฮ่า มึงเชื่อไหม เชื่อนะ ปู่ของฉันเนี่ยตอนนี้นอนอยู่แล้ว เขาเนี่ยเป็นคนที่นอนหลับลึกมากนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ตื่นหรอกตอนที่นอนอยู่ แต่ว่าพยายามไปช่วยเขาแล้วกัน ถ้าเขาต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างนี้ในห้องน้ำก็ว่าไปนะครับ แล้วก็พยายามเมินไอสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเลยซะ เพราะว่าวันแรกเนี่ยก็ฉันพยายามติดตั้งแสงไฟต่างๆให้ทั่วบ้าน อุ้ยช่างมันเถอะ เข้าใจกติกาแล้ว เอาเป็นว่า กดคลิกเพื่อขยับครับ คลิกซ้ายวิ่ง คลิกขวาค้างไว้เพื่อปั่นไฟ โอเค A B C D ผมเข้าใจได้นะครับ ใช้เมาส์เลื่อนไปที่ขอบจอเพื่อหมุนทิศทางอะไรอย่างนี้เอาเอาเฮ้ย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  move คลิกขวาเพื่อดูอุปกรณ์นะ crush A กับ B อยู่ชั้นที่หนึ่ง C กับ D อยู่ชั้นที่สอง พลังงานหมดเมื่อไหร่ก็ไปไล่เติม แล้วไหน save point มีเห็น อ๋อมีครับ save point คือจุด A โอเค จุด A คือตรงนู้นนะครับ เราก็จะไปที่จุด A กัน ไปที่จุด A กันสิ นี่คือ save point ครับ ก็ยืนตรง save point ไปนะครับ โอเคนะ ดูเหมือนว่า เดี๋ยวเราต้องขอเช็คคอมพิวเตอร์ก่อน เกมนี้คงจะลักษณะเหมือน Five Nights at Freddy นะครับ โดยที่จะมี checkpoint ทั้งหมด หก ช่วงเวลาด้วยกัน ช่วง สองทุ่ม สี่ทุ่ม เที่ยงคืนอะไรอย่างนี้ เอ่อ กลับไปตรงนั้นยังไง ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ เรายืนอยู่ใน save point ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในชั่วโมงแรก ผมคิดว่ามันคงเป็นเหมือนกับ tutorial สอนเราเล่นนะฮะ ผมยืนเฉยๆได้เลยใช่ไหมครับ นะ รอให้ถึงสองทุ่มก็จะเป็นการผ่านจุดแรกไปนะครับ แต่ว่าก็ต้องพยายามสังเกตด้วยเพราะว่า save point จะเปลี่ยนบ่อยๆใช่ไหมครับ เขาพูดอย่างนั้นอ่ะยังอยู่ที่เดิมครับ เสียงอะไรกันน่ะก็ก็แก๊กแก๊กโอเค ผมเนี่ยเป็นต้องบอกว่าเป็นเทพของเกมแนวนี้ไปแล้ว อุปโลกตัวเองขึ้นมานะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปนี้กันว่าจะรอดหรือเปล่า ดูเหมือนว่า C จะเริ่มลดนะครับ C อยู่ชั้นสองไปดูป่ะ ไปดูก็ได้ครับ ไปดูซะหน่อยเนาะ โอ้มืดจังเลยอ่ะ หันกลับสิ วิ่งลงไปด้านล่างครับ เราจะกลับไปที่ save point กัน ปั่นข้อ B จะสองทุ่มแล้ว ยืนที่ save point ไว้ไหม ดูคอมกันครับ เผื่อ save point เปลี่ยน ตอนนี้ D เริ่มลดครับ save point อยู่ที่เดิมครับ ไม่มีปัญหาครับ ยืนตรงนี้ไว้ อีกแค่สิบนาทีก็จะหมดแล้วครับ ดูเหมือนปุ่ม D จะลดเร็วมากเลยนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะพอดีกับช่วงเวลาสองทุ่มพอดี เพราะฉะนั้นริวจะไม่วิ่งไปหรอก ปล่อยให้มันลดไปครับ ปล่อยให้ลดไป หันไปดูหน่อย มันไม่ได้ห้ามให้เราหันไปดูนี่ ห้านาทีสุดท้ายครับ ทำไมต้องแบบหายใจหอบแรงขนาดนี้ มึงเหนื่อยมากหรือไงกับการวิ่งปิดไฟในบ้าน <sighs> อ่าอ่าไม่ใช่ อันนั้นไม่ใช่เสียงหอบ โอเค สองทุ่มครับ checkpoint มีการถอนหายใจซะด้วยนะครับ save แล้วนะครับ อ่ะ ตอนนี้ checkpoint ยังอยู่ เออ save point ยังอยู่ที่เดิมคือจุด A ครับ ผมจะไม่ worry อะไรมากนะครับ เรากลับมายืนที่จุด A ไว้ก่อน แล้วสังเกตว่าอะไรที่ลดลงนะครับ เราก็จะวิ่งไปที่จุดนั้น คราวนี้จะยาวเป็นสองชั่วโมงเลยนะครับสี่ทุ่มนะถึงจะผ่าน จุด C เริ่มลดครับมีเสียงแปลกๆในบ้านด้วย นะครับ จุด C เริ่มลดจุด A ก็เริ่มลดเอาจุด A ก่อนครับ ไปดูจุด C กันไหม โอ้ประตูเปิดเองได้นะริว คุณริวครับ จุด B ลดครับ จุด B ลดครับรีบวิ่งลงมาเพื่อ หัน กด A ก็ลดครับ หันไป A กดผมเป็นคนมีสติดีมากนะครับการเล่นเกมแบบนี้ไปดูคอมพิวเตอร์นิดนึง โอเค ยังอยู่ที่เดิมลูกกลับไปกลับไปยืนที่เดิม อย่าทำตัวดุกดิกมากเกินไป ปั่นไว้ครับ เพิ่งผ่านไปยี่สิบนาทีเท่านั้นครับ ยังไม่ใกล้เคียงความจริงเลยนะครับ หันไปดูหน่อย เผื่อจะมีแขกไม่รับเชิญ เกมนี้ก็กดดันใช้ได้นะครับแต่ผมยังเป็นคนไม่ค่อยกดดันอะไรมากไงอืม มีเสียงอะไรบางอย่างแตกที่ชั้นบนครับ ไม่แน่ใจกับท่าทีแต่รู้ว่ามีความหมายกดแป๊บ save point อยู่จุด A เหมือนเดิมวิ่งไปที่จุด B ขึ้นไปที่จุด C แล้ว ปั่นไฟกันไหม หันหลังกลับลงไปที่จุด A วิ่ง ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นนะครับ โอเค จุด C เริ่มลดครับ เพิ่งสองทุ่มครึ่งเองเหรอเนี่ย ผมจะให้ C ลดสักครึ่งหนึ่งแล้วค่อยขึ้นไปปั่นนะครับ B ก็เริ่มลดเหมือนกัน A B C ครับกำลังลดลดเยอะมากครับ C ครึ่งหลอดผมวิ่งเลยนะครับ A แข็งแรงไว้ลูก B ว่าไง C ว่าไง C ครึ่งหลอดครับนัด ถ้าได้ยินเสียงประหลาดตอนปั่นต้องหยุดนะครับ D ก็ลดแล้วครับ ไม่เคยไปดีเลยว่ะ อืมคำว่าไม่เคยไปดีนี่ไม่ควรพูดนะ ชิต ต้องไปว่ะไอ้เหี้ย save point อยู่ไหนวะ เอ้ยกดผิด อย่าโลกนัด อย่าโลกอย่าโลกไม่เอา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 หันไปหันไปหันไปสิหันไปสิ อย่าโลก A A A โอเค save point ปะเนี่ย ยัง save อยู่ใช่ไหม เพื่อความชัวร์ครับไปดูซะหน่อย save point อยู่ที่เดิม โอเคยืนไว้ก่อนลูก D แม่งไกลมากด้วยไง D กับ C กำลังลดครับ สามทุ่มแล้ว D กับ C กำลังลดต้องไปที่ D แล้วครับ กั้นใจแล้ววิ่งไป เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายวิ่งกดกด กลับไป C นัดกลับไป C ครึ่งหลอดครับ เชื่อไหมว่าผมกำมือเล่นอยู่ตลอดเวลาด้วยความเกรง ลงไป A นัดลงไป A นัดลงสิครับ ชิด โอเค save point ครับสามทุ่ม มีเสียงร้องไห้อ่ะ โอ้ยทุกอย่างลดเร็วมากครับพอสามทุ่มทุกอย่างลดเร็วมากครับ รู้สึกไม่ดีเลย โอ้ยเสียงเหี้ยอะไรเนี่ย ไม่ดีเลยนัด รู้สึกไม่ดีเลย โอ้ไม่นะนัดไม่นะ ไม่นะ หันหันซ้ายหันซ้าย นัด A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  save point ปะเนี่ย นี่ save point เปล่า นี่คือ save point ใช่ไหม อุ้ยอ่า ทำไมไฟถึงกระพริบเช่นนั้นล่ะ เกือบตายครับเมื่อกี้ error อะไรคือ error กดเข้าไปครับยังไงวะ รูดให้เขียว เขียว เฮ้ยเขียวดิ เก้าห้าเก้าห้า เก้าห้าเก้าไอ้เหี้ยแม่งเปลี่ยน สี่เก้าเก้าเก้า โอเคครับ ตอนนี้ ทุกอย่างกำลังลดอย่างรวดเร็วมากๆครับ ผมต้องไปแล้วครับ B C D ครับไปหมดเลยอะ ขึ้นไปนัด ไป D ก่อนแล้วให้กลับมา C นะ โอ้ยหยุดเขาบอกให้หยุดครับถ้าอย่างนี้ต้องหยุดครับ C มาให้เต็มลูก แล้วลงไปลงสิแม่งไอตรงหัวมุมบันไดนี่แม่งลงโคตรยากเลย เสียงเหี้ยอะไรวะ โอ้ no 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 กูอยู่ save point ปะเนี่ย โอ้ no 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 อย่างงี้ไม่ดี โอ้ no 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 โอ้ คิดว่าผมคงอยู่ใน save point นะครับก็เลยไม่เป็นไร ผมเข้าใจถูกเนาะ ไอ้เหี้ยเหงื่อแตก เออ save point ยังอยู่ที่เดิมครับ ปั่นดิ ดีเริ่มลดแล้ว หวังว่าจะเป็นการวิ่งรอบสุดท้ายของผมนะครับ ดีไปที่ดี ไม่น่าเชื่อนี่เป็นครั้งแรกของผมนะครับเนี่ย ยังไม่โดนครับยังไม่โดน C พอแล้วพอแล้วพอแล้วกลับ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 ไปที่ A กลับไปที่ A แล้วไปยืนที่ save point เอาเว้ย เอาเว้ย สามนาทีผ่านครับ ผ่าน ไอ้เหี้ย ไอ้เย่ ไอ้เย่ คือการอ่านกติกาให้ดีก่อนก็จะช่วยเราได้ระดับหนึ่งนะครับโอเค ตึงมาก ตอนนี้ save point ยังอยู่ที่เดิมนะครับจุด A ก็กลับไปยืนรอไว้ครับ สองชั่วโมงต่อไปต้องต้องเป็น checkpoint ที่เที่ยงคืนแล้วนะครับอันนี้ก็ รอชมความเปลี่ยนแปลงเรื่องพลังงานก่อน B error sad มึงแกล้งกูอย่างนี้เลย สงสัยมันจะเสียหน้าครับที่ผมผ่านได้สอง checkpoint ก็เลยเอาผมตั้งแต่หัว ชั่วโมงเลยนะครับนี่เองโซฟี รอต้องนานกว่าเธอจะมา มา สี่ทุ่มครับ แหม error ให้บ่อยๆเขานะมึงแล้วตอนแก้ puzzle ตอน error นี่แก้ยาวนะครับไม่ง่ายเลยนะครับ save point ไปอยู่ที่จุด D ครับหน้าห้อง D คือ save point งั้นกูไป save point ไอ้เหี้ย save point save point คือหน้าห้อง D ครับรอบนี้ ยืนแถวนี้ปลอดภัยจริงหรือ ก็มีคำถามนะครับนี่คือจุดที่ปลอดภัยแล้วเหรอ เสียงแม่งเหมือนหายใจอยู่ข้างหลังกูเลยแซด ตอนนี้ B กับ A ข้างล่างครับดูเหมือนจะหลอกล่อให้เราลงไปด้านล่างครับ โอ้โหหมาแมวอะไรเต็มบ้านไปหมด แม่งเหมือนมีตัวสัตว์ประหลาดสวนสัตว์อยู่ในบ้านเราครับเข้าใจปะ กูไม่อยากจะลงมาเลยครับแต่ต้องลงครับ B กับ A จะหมดแล้วอะ กดสิ A อะ อย่าเสือกมานั่งบนโต๊ะอีกนะ ไปดูคอมแป๊บนึง ยังอยู่ที่หน้าจุด D ครับ ปั่น B ก่อนแถมนิดนึง โอ้ no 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 ไม่เหมือนมีคนหายใจรดต้นคอกูเลยวะแม่ง อะไรนักกันหนาเนี่ย B กับ C กำลังลดครับ เหมือนมีเสียงคนขึ้นบันไดมาด้วยอ่ะ โอ้ย B กับ C ลดใหญ่เลย A ด้วยลดเร็วมากด้วยต้องลงนะครับ บังคับกันอย่างนี้เลยก็ต้องลงแล้วล่ะ นะ นะเออนะถ้าทำกันขนาด คันหูไม่รู้เป็นอะไร นั่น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 เอ้ยนั่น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 กลับไปซีกลับไปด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 ี save point อือยังอยู่ ยังอยู่ดีนะจัน ฉันไม่อยากจะไปไหนเลยตอนนี้ เขาบอกว่า save point อาจจะเปลี่ยนได้ตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นผมจะลงไปเช็คคอมสักรอบนึงนะครับ ปุ่ม B นี่เอามือจับหัวใจนี่คือกลัวนะครับเต้นหัวใจเต้นแรงมาก เร็ว B error แล้วนะฮะ B error แล้ว โอ้ยไม่เห็นบอกเลยว่าจะมาคือไหนบอกเสียงเดี๋ยวดิ ถ้าระหว่างที่เรากำลังปั่นไฟแล้วโซฟีทำเสียงแปลกๆคือกูไม่รู้ว่าไหนคือเสียงโซฟีนะครับเมื่อกี้ยังไม่ได้ไม่ได้ยินเสียงโซฟีเลยนะฮะ หมายความว่าเธออยู่ข้างหลังเราให้หยุด ปั่นไฟทันทีเออ เมื่อกี้เราไม่ได้หยุดหรอโอเคนะครับและนี่ก็คือเกม Sophie's Curse นะครับ ผมคิดว่าผมก็ทำได้ไม่เลวหรอกแต่ว่าเมื่อกี้เนี่ย หมดแม็กนะครับแหกปากครั้งสุดท้ายคือหมดแม็กเลยคือแบบกำลังมุ่งมั่น เป็นเกมที่ดูดพลังงานเราอีกเกมหนึ่งเพราะฉะนั้น คลิปแรกนี่ถือเป็นการแนะนำก่อนแล้วกันนะครับเราจะพิชิตเกมนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราจะกลับมาเล่นกันใหม่ในตอนที่สองครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ ขาแม่งโหดมากอะรัวแน่ๆครับไปหมดทั้งพันมือเลยครับอาชิรามะ ก้าวหางจะทำยังไงวะเขาแทงรัว กูต้องรัวอีกเหนื่อยกูอีกเหนื่อยกูอีกโอ้ย เรียบร้อยครับ